ค่ะ ดิฉันนางปริยาพรชูกระชั้น ครูกศนตำบลคลองลุ จะมาสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ป่าถ้ำผึ้งกวนกูจากีลาเลิศ ถิ่นกำเนิดยอดจากเครื่องจักสาน บารมีทวดเพชรคุ้มครองตลอดกาล คลองลุสมานฉันท์มวลชน กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับผิดชอบนักศึกษาทั้งหมดจำนวน หกสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบเจ็ด คน โครงการพัฒนาผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมในการดำเนินชีวิต ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวิเชียรจันทร์ฝากเป็นประธานในพิธีเปิด ณ อาคารกอเซมบี้ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน ณ เลตรังบูติกรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา โดยมีนางนภาชีโรภาส เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ณ โรงเรียนกันตังพิทยากร ในวันที่ สี่ กรกฎาคม โดยมีนายจักรพงษ์รัชนีกุล นายอำเภอกันตัง เป็นประธานในพิธีเปิด ศึกษาร่วมกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ศูนย์ตรัง นักศึกษาร่วมกิจกรรมเติมเต็มความรู้ก่อนสอบเอ็นเน็ต ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม ณ อาคารกอซิมบี้ อำเภอกันตัง นักศึกษาร่วมกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยรู้วินัยจราจรในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ณ อาคารกอซิมบี้ อำเภอกันตัง งานการศึกษาต่อเนื่องมีดังนี้ โครงการจัดการศึกษาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรการทำเครื่องแกงตำมือ จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง เจ็ด กรกฎาคม ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลคลองลุ โดยมีนางละอองตาวันเป็นวิทยากร โครงการจัดการศึกษาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำอาหารขนม จำนวน เก้า ชั่วโมง ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองลุ ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มิถุนายน โดยมีนางน้องนุชล้าหลั่นเป็นวิทยากร โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต วิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตสมองของผู้สูงอายุ ในรูปแบบพัฒนาทักษะชีวิตสี่มิติ กิจกรรมเปิดคิกฮอปสูงวัยใจสมาร์ท ภายใต้โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต หลักสูตร ห้า ชั่วโมง ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสาม หมู่ หก ตำบลคลองลุ โดยมีนายปอนเมียนโอ เป็นวิทยากร โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาระบบนิเวศป่าจากและวิถีชุมชนแปลงใหญ่จากจำนวนหกชั่วโมงณวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่จากอำเภอกันตังตำบลบางหมากโดยมีนางนุชรีชีโรจน์กุลเป็นวิทยากรให้ความรู้ในวันที่สามสิบมิถุนายนโครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยโครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมส่งเสริมการงานบ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนบ้านนาเหนือกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองเคียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถมินิโมบายสำหรับชาวตลาดณตลาดนัดประชารัฐคนไทยยิ้มได้บ้านจางตลาดนัดตำบลโคกยางในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมงานเครือข่ายโครงการพัฒนาและเสริมสร้างกิจกรรม To be Number One ชุมชนควนธานีพิชิตโควิด สิบเก้า ณ กศน.ควนธานีในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานและกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติณบริเวณอบต.ย่านซื่อ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่สิบสองสิงหาคมณ ลานเฉลิมพระเกียรติอำเภอกันตังร่วมโครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจในวันประถมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ร่วมพัฒนาสถานที่สาธารณะและปล่อยปลาบริเวณท่าน้ำหัวไซหมู่สองตำบลควนธานีโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานกศน.จังหวัดตรังในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม ณ โรงแรมอีโคอินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาระบบห้องเรียนเสมือนตรังเลิร์นนิ่งสำนักงานกศน.จังหวัดตรังระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน ณ โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรัง โครงการพัฒนาเครือข่ายดิจิทัลรูปแบบการจัดอบรมประชาชนหลักสูตรการค้าออนไลน์ณ กศน.ตำบลคลองลุในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมระดับความสำเร็จในการจัดทำ ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โครงการจัดการศึกษาอาชีพศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืนโดยส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของกศน.ตำบลคลองลุคือการทำอาหารขนมโดยมีนางน้องนุชลาลันประธานกลุ่มเพื่อพัฒนาคนพัฒนาอาชีพให้ชุมชนมีความก้าวหน้าและยั่งยืนสร้างโอกาสสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่สมาชิกในชุมชนผู้เรียนสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ครอบครัวทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจซึ่งจัดจำหน่ายทางเฟซบุ๊กและการค้าออนไลน์กศน.ตำบลคลองลุขอจบรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ